ສະບາຍ ດີ
ສະບາຍ ดี
ມື້ນີ້ຢູ່ກັບພວກເຮົາຊ່ອງ Dor Ra Te ເນາະ
ดอเด้อ
ຂ້ອຍ ລາເດີ້ ມື້ນີ້ພວກເຮົາຊິມາ reaction ເພງທີ່ມີຊື່ວ່າປະເມຍສອງຂອງເມຢູນາກັບ Youd Salavan
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แบบว่าเอ่อดังใน TikTok เออ TikTok เนาะ
TikTok
TikTok ก็มาวันนี้ ดังใน TikTok ที่แบบว่าพวกเขาเลื่อนไปเจอแล้วพอดีว่ามีหมู่อันบอกว่าเออลองมา reaction เพลงนี้เบิ่งแม่แล้วพวกเราก็บ่เคยฟังเพลงจักเทื่อเนาะก็เลยว่ามื้อนี้ถืออุตส่าห์ว่ามาอัดคลิปมื้อนี้เลยเนาะส่วนเพลงมันจะเป็นแนวใดก็ไปฟังกันเลยเด้อเพลงนี้เป็นเพลงลาวเด้อบอกเลย
Let's go.
A B C D Alphabet T The single skrrr pa pa ka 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 skrr pa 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 and a pa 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 boom boom skia.
โอ้
ມາແລ້ວ
อ่ะผู้หญิง
ອ້າຍອັນ ນີ້
เอ่อผู้หญิงนี่ตรงนักร้องวะเนาะ
ໜ້າຈະແມ່ນຢູ່ຄ້າຍຂອງອັນເທີຢູນາຕິເບາະ ລຸງເທີ ນັກຮ້ອງຊາຍກໍດາວ TikTok ແດ່ສຽງມ່ວນ
อืมผู้หญิงน่าฮักเนาะเอื้อยนี่น่าฮักดีเพลงก็โอ้โหเสียงก็ม่วนเลยเนาะ
ແມ່ນ
โอ้เล่นเล่นกีตาร์ก็เก่งร้องเพลงก็ม่วนเนาะอืมท่อนนี้เนาะดังใน TikTok เนาะ
อืม
<laughs> คือสายอะไรเนาะโอ้โอ้เสียงเราม่วนเนาะ
ຟັງໃນ TikTok ຕະຫຼອດ
อ่ะเราร้องเพลงใน TikTok ว่ะ
ກໍດັງໃນ TikTok ນີ້
อ๋อค่อยบ่ฮู้โอ้เสียงเราม่วนดีว่ะเออเฮ้ยบ่ธรรมดา
ເນື້ອເພງເຂົ້າກັບເຈົ້າເລີຍ
อ๋อข้อยบ่มีเมียเทื่อ <laughs> เฮ้ยเสียงมันลานกันดีเนาะ
ແມ່ນ
อืมน่าจะมันเป็นวง
Featuring
อ๋อ featuring อ่ะ
ແມ່ນ
เออ
นั้นกีดกันเฮาสอง
กันเฮาสอง
ปะเมียมาอยู่กับน้อง แต่งงานกับน้องเถิดนะคนดี หากอ้ายฮักหลายแต่ต้องทำใจสถานะบ่มี ถ้าปะยีบมาทันทีหัวใจน้องนี้เป็นของอ้ายเสมอ
ข้อยมักลูกเอื้อนเลาของเอื้อยเอื้อยเมลูกเอื้อนเลาม่วนดี
แม่น อ๋อ วงดนตรีน่าจะเป็นของลุงเถอะอยู่นา
สองเฮาฮักกันแต่เมีย
แต่มีไอ้นั้น
นั้นกีดกันเฮาสอง
กันเฮาสอง
ปะเมียมาอยู่กับน้อง แต่งงานกับน้องเถิดนะคนดี
เออเยอะเออ
หากอ้ายฮักหลายแต่ต้องทำใจสถานะบ่มี
เออ เยอะเออ
ถ้าปะยีบมาทันทีหัวใจน้องนี้เป็นของอ้ายเสมอ
ละอยาว่าสัน
โอ้ เอาอีกแล้ว
ว่าสีว่าอายบ่ดีคิดมีเมียสองบ่ได้หลายใจแต่หลายคนเหียของ
เออ
เหียของโอ้ยเหียของเหียของอยากได้อายนั่นละไปเป็นผัวบ่ได้ที่สัวแต่หัวใจต้องการควรแม่ตาหวานสองคนเข้าใจอยากมีเมียหลายมันผิดบ่ มัน ผิดบ่
ว่าง่ายๆเพลงนี้ก็ <laughs> เกี่ยวกับอัน พ่อเมีย
แม่นเมียน้อย
เออเมียน้อย
ฟังติดหูเนาะ
อืม
อ้าจบแล้ววะ
โอ้กำลังม่วนดี
กำลังมัน
อืม โอเคเพลงนี้จบไปแล้วเป็นอะไร
ติดหูดีดนตรีก็ม่วนเสียงนักร้องก็ม่วน
อืมนักฮ้องน่าฮัก
นักร้องสายก็หล่อหั้นน่ะนุ่งเสื้อขาวคือกัน
ย่อซื่อๆเด้อเอ้ยมี
ไผอยาก
โอ้เพลงเพลงนี้ก็เป็นเพลงอ่ามีท่อนท่อนดังใน TikTok หลายเนาะอืมท่อนลำแล้วก็ท่อนของเอื้อยหมีฮ้องเนาะ
ลำ แม่น
อืมปาเมียซองก็เป็นเพลงเกี่ยวกับแบบอ่า แนวใดเนาะ
เกี่ยวกับ
อ่าเกี่ยวกับกิ๊ก
ชู้
เออสู่สู่สาวแบบว่าเออปะเมียซะมาอยู่นำน้องไปอยู่นำกิ๊กสินะ
แม่น แม่น
<laughs> แต่เราแต่เราบ่ได้ส่งเสริมว่าอย่าให้ปะอัน
ฟัง
<laughs> ปะพวกปะเมียแล้วไปอยู่นำกิ๊กเด้อบ่เอาเด้อนี่นะ
เพลงก็แต่งมาม่วนซื่อๆเนาะ
แม่นแม่นแม่น ส่วนอ่าสิ่งใดที่พวกเราเว้าอันผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อ อ่าสำหรับเพลงนี้เจ้าให้จักดาว
ให้เต็มสิบเพราะว่าม่วนติดหูฟังติดหูดนตรีก็ม่วน
แม่นแม่นแม่น
เสียงนักร้องก็ม่วน
อืมเจ้าเว้าถูกดี
ไผอยากฟังก็กดเข้าไปฟังได้ชื่อเพลงว่าปะเมียสองเนาะ
แม่นสามารถพิมพ์เป็นภาษาลาวภาษาไทยได้เลยเด้อ
แม่น
ส่วนมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราได้เด้อเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆหรือว่าคลิปใหม่ๆของพวกเราถ้าจะให้พวกเราอ่า reaction เพลงได้ก็สามารถกด อ่า
คอมเมนต์ไว้
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเด้อ
ลุ่มนี้แม่น
มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย